สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยเด้อจ้าเด้อ มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวจ้า โอ้ยชามพูนใหญ่ๆเลยจ้า แล้วก็ ลาบหมูจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลาบหมูจ้า มาเด้อจ้าเด้อโนโน มาจ้ามาจ้ามากินด้วยกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อืม ไม่ครับไม่มาจ้ามากินด้วยกันจ้าพ่อพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวลาบหมู อืม จากผักเครื่องเคียง <laughs> อร่อยจ้ะ <laughs> ตัวป่วนกินจะตัวป่วน มาจ้าวันนี้แซ่บๆ
Mm.
อืม อร่อยเนาะ
Ja.
อันนี้ของตัวป่วนจ้ะ ตัวป่วนมากิน
Kolla han äter där.
มันยินแล้วเด้อ ถั่วงอก ตัวป่วนชอบถั่วงอกจ้ะ มา อืม อืมไอ้ป้าเนี่ยเนี่ย อืม เนี่ยอร่อยลูกมา มาเด้อจะเด้อมากินด้วยกัน <laughs> เสียบๆ อืมอืมอืม พอแล้วพอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว พอแล้วครับ พอแล้วลูกพอแล้ว เอาไหมเนี่ย
Nej, det går bra.
<laughs> ถั่วงอกจ้ะพ่อพี่น้อง โอ้ย กำลังกระเต็มถ้วยเลยจ้ะ อืม อันนี้โฟกัสครับ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องใส่เยอะลูกพอแล้วได้แรกแกะได้แรกแกะแอตตาเดน พอแล้ว
Mm.
<laughs> อืม
Mm.
อืม วันหยุดจ้ะพ่อพี่น้อง ทำลาบหมูให้แฟนแล้วก็ แอม ทำก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ทำก๋วยเตี๋ยวกิน อืม ลูกโดดลูกโดด อืมอร่อย อร่อยไหมครับ อืม อืม มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันพ่อแม่พี่น้อง
Ja. Ja.
อืม มันเยี่ยมชอบ มันชอบสลัด อ่าดินสลัดค่ะ นั่งกินสลัดตั้งแต่เช้าพ่อแม่พี่น้องเลี่ยม ชอบพัก คือแม่เลยนะลูก กินเยอะๆหยุดเสาร์อาทิตย์กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา ขอก็ครอบครัวจ้ะ อืม อร่อยไหมคะ
Ja, jättegott.
<laughs> ชอบกินลาบหมูจ้ะ หลังชอบกินลาบหมู อืม
Nej. <clears throat> Sitt på stolen, William.
เยี่ยมขึ้นมาแล้วลูก มากินก๋วยเตี๋ยวแล้ว กิน
Ja. Gott.
อืมกินเยอะๆเนี่ยกินลูกชิ้นอ่ะ เนี่ย มีเรื่องครับฮะ มาชนแก้ว ชน ติ้ง อ้าว อืม อืม อืม
Lemu, lemu.
ลาบหมู <laughs> ลาบหมู
Lemu. Lemu, lemu. How do you do?
วิสันกดมา มากินลาบหมู
Lemu, lemu.
<laughs> ลาบหมู ลาบหมู อืม
William kanske vill ha lite lemu.
อืม สไปซี่วิลเลียมนะ
Mhm.
อืม อืม อร่อยจ้ะพ่อพี่น้อง ลาบหมูแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยจ้ะ
Slut.
เอาโคกรอบพ่อแม่พี่น้อง โคกมดก็ร่องจ้ะโอ้ย อืม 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 อืมอืม
Slut. Slut.
เจ้าอีกเจ้าน้ำโคกอีก แอตตา กินก่อน เอาวิลเลียมกิน แม่จะไปเอาโค้กให้ วิลเลียมกินก่อน กินก่อน อืม
Inte håll glaset, det ska ramla.
อืม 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 <laughs> ปวนนะแม่พี่น้อง <laughs> ลงไปอยู่ใต้โต๊ะแล้ว อืม อืม มามากินมอสวิลเลียมมาเด้อ อืม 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 Kan du säga till mig Kuni? ลาบหมูอร่อย <laughs> ซบปะอร่อย <laughs> อยู่เหลี่ยม ก๋วยเตี๋ยว
Soppa, อร่อย Lemon, อร่อย
<laughs> อร่อยมาก
Mm. Mm, fotboll är slut nu.
ๆอืม
Trycka igång fotbollen.
ไอ้นู่นก็ไม่กิน ไอ้นี่ก็ไม่กิน อืม ไปเถอะ มากินแต่ผักก็ได้นะวิลเลียมมา
Vad äter du för någonting?
อืม อืม งอนงอน หลังดองน้อยงอนพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลังน้อยงอน
Mm.
หึ
Mm. Ja.
อืม <laughs> อร่อย
Mm.
<laughs> อืม
Mm. Kom sitta här nu och ät lite.
อืม
Kom sitta här och ät lite, tack.
งอน อืม อืดหมดแล้วลูกเส้นเนี่ยมาแล้ว อืม อืม อร่อยมากๆเลยจ้ะพ่อพี่น้อง ในหน้าจะได้กินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ก็ลาบหมู <laughs> อร่อยมาก อืม <laughs> เดทเอมิเลียมถาม อืม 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 อร่อยมากจ้ะพ่อพี่น้อง โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ สาวโคราชขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ สาวโคราชขอฝากช่องสาวโคราชสวีเดนไว้กับพ่อแม่พี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องช่วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้สาวโคราชด้วยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณ
ครับครับครับคุณครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย